ขออนุลุงอนุญาตโต วิหารศาลาปงต้นไม้ต้นตอกส้มสุกลูกไม้ที่ทุลุงเคยปลูกไว้คือคนอยู่ภายหลังได้สืบวัดแตนมา คือท่านอาจารย์พระธิการทิติวัฒน์ตุปิโอสืบวัดแตนมาคือการกลุ่มรุ่งเรืองเหมือนที่ตุลุงยังอยู่ ต่อจากนี้ไปนิมนต์พระครูสังฆภารวิมล เจ้าวาดวัดบ้านมอนต้นโพแฝดเมืองสันกำแพงกล่าวขอขมาณกาลบัดนี้ครับ
สุริยันอัตถังล่วงลับสู่เขาแก้วอยู่บันทร
หัวใจจอมตองครับ อันนี้อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
ตะวันบ่ายใจ
วัดริมออน
ดับรับสิ่งขอนพระสุเมธรก็มามืดกุม
วัดริมออนเอ้ยวัดริมออนนะ
สายลมจอยพัดเหมยหมอกหุ้มแสนอาดูลเปลี่ยวว่าง
วัดอรุณโชติการาม หรือวัดริมออนครับผมตำบลสันกำแพง อำเภอเชียงใหม่จังหวัด เชียงใหม่ครับ
ง่อมหัวใจดวงไทยเปลี่ยวว่างทุกขอบข้างอาวรณ์
อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
สายันลงรับลาบทจร วัดหิมออนสันกำแพงที่นี่ ลาหมู่ศรัทธาเดิมอ่อนก่อนกี่ลาน้องลาปี้อาวอา ลาตุลาพระอันเคยกู้จ๋าตุนาขอลาจากไปก่อนอัน ฝากวัดอารามเคยแฝงเคยฟัน
น่าจะหันหน้าไปทางทิศใต้ครับผม
ลาจากไปปันวันนี้ ตุเจ้าโอเหยเคยสอนบอกจี้ขอลาน้องปี่จุคน
เป็นบะ บาทุกที่ครับ เป็นบางที่ที่
ลาวาลาวัดผู้แจ้งแห่งหนผู้ตนผู้องค์ไปก่อนเนอเจ้า
ได้ไปครับผม บางที่ก็จนกันก็ได้ไปแค่ที่เดียวครับผม
ลาหมู่ศรัทธาคนหนุ่มแก่เฒ่าหมู่จุมเจ้าจุคน ขอฮือพละเตื่อมกำอุดหนุนขอนาบุญปกตันเตื่อมตุ้ม ขอปารมีปกครองห่อหุ้มสู่เมืองบนจันฟ้า
น่าจะประมาณสองทุ่มเกิงครับผม
นิพพานังสุขังก็จ้าในแหล่งล่าอาณา ขอลาไปแล้วห่มแก้วไว้หนา
ไปอยู่ครับเจียงของไปอยู่ครับผมเป็นคนเกาะคาน่าจะไปกราบหลวงปู่ไพบูลย์อยู่ครับ
สายันขอลาไว้เพียงเต้าอี้ เจิญเต
น่าจะสลาวินยูครับบอกไฟครับผม
วดา เตไทย
วัดอรุณโชติการาม
โปรดได้
ตำบลออนใต้ อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
สอบโห นอเลงหาน นำเอาดวงวิญญาณสายันต้านเจ้า ไต่เต้าสู่วิมา นบน เป็นเทวบุตรตน
ซุ้มเป็นพิธีอือกะโลงวันตาคารวะหลวงปู่ครับผม
เอกอ้าง เสพสร้างเสวยผ
เป็นการคารวะขอขมาลาโทษก่อน
ล หมดห่วง
ทรงสการครับ
กังวลเน ตุนาสายันตั้นเจ้า สานุสิสถาหนุ่มเท่าเจ้าเกือมตาน
ครับแม่นครับมีนักครับ เจ็ดสิบสามครับผม
จร ตกโศกไม่คือได้มาลาย
ประมาณสองทุ่มครึ่งครับสองทุ่มครึ่ง
ถ่ายถอน เสวยสุขถาวรเมืองอมรเม
จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ฟ้า สาธุจนา ตุข้า ขอข้า มา เป็นสุขเลิศล้ำอยู่บนผาสาทแก้ว
งานส่งสการตานข้าพระครูโอภาสปัญญาภิมณฑ์ครับผม
นอกน้ำตา
ผมไม่แน่ใจว่าตัวละกี่บาทครับ
สานุสิทธา ปากัน
น่านมีอยู่ครับรู้สึกในตัวเมือง
แต่งสร้าง
ก็มีอยู่ครับ
ถวายวิญญาณเล่มกว้างสู่เน
ผมไปมาสามเตี้ยแล้วครับน่านครับ ตั้งวัดจ้างกำ วัดอรุณแล้วก็
รปาน
วัดบุพารามครับ ที่ผมไปเผามานะครับ
แม้นปารมีไป แก่กล้า
รู้สึกว่าหลวงพ่อวัดตังอำเภอ
ได้ วายหน้ามาเก
สันติสุขกับมรณิภาพครับ
ดในโลกสงสาร นิม
สองทุ่มครับ
นต์ดวงวิญญาณมาเกิดสลีหิมอ่อนสันกำแพงแห่งห้อง มาเป็นเจ้าปีนายน้องทรงเสปารมี ธรรม บ่ต้องห่วงของยังวัดหิมอ่อนอันงามตา
น่าจะละ
ตุเจ้าทิติวัดและสถา
หลายวันอยู่ครับผม
จะช่วยกำศาสนา บ่เฮือมองมนเศร้า สืบเจตนาตันเจ้าต่อตั
หลายเดือนอยู่ครับผม
ง ไป ตุนาสายันจะขอลาตังกุฏิและวิหาร ศาลาควันตานอันเคยได้แปลงไปสร้าง จะขอลา คลาดกลางสืบต่อตัง ไป ลา ไปแล้วบอกเออมนมองใจ จะ ขอลาไป แดนติบไกล แห่งห้องลาแล้วเนอเจ้าพี่นายน้องจุกิ
เคยไปอยู่ครับ เคยไปอยู่ครับ
ง คน ขอ พละได้กำจู ตัวต
บางงานก็เป็นปีครับ บางงานก็บ่ถึงปีครับผม
น ขอ
บางงานก็เป็นสิบห้าปีก็มีครับ
บุญบันดลปกห่มเกศเกล้า เพื่อสถานหนุ่มเฒ่า
วันนี้ครับ วันนี้กำลังจะเสีย
สุขสันนิลา
เขาเสียน่าจะบ่แน่ใจว่าวันไหนครับผม
น เธอ
วันตา มิพันเตสัพพังอาปาราทังคัมมา เมพันเต มยากตังปุญญังสามินาอนุโม
โมติตาปังสามินา
ตาปังสา มินากตังปุญญังไมหังตาตปังสาธุสาธุอนุโมทา มิวันตามิพันเตสัพพังพระราทังคัมมาธเมพันเตมยาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากาตัง
บุญ
ยังไมหังตาตปังสาธุสาธุอนุโมทามิวันตามิพันเตสัพพัง ปะ ทังคัมมาธาเมพันเตมยากะตังปุญญังสามินานุโมทิตาปังสามินากะตังปุญญังไมหังตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิ แล้วขันเกณฑ์ที่เต้นประสาท แล้วคุณอิทธิพลกับตุปิโอคว่ำขันลง ความตึงดอกความขันความน้ำขมิ้นส้มปล่อยเอาไกลสายออกไฟน้อยหนึ่ง ตุลุงสายันตุนาสายันจลาวัดหิมออนอรุณโชติการาม ยามเมื่อพลดำรงธาตุขัน ตุนาไปหับตานี่เพื่อจะนั่งรถไปหันพิเศษกับเพื่อน ตุนานี่จะนั่งรถตุ๊กตุ๊กไปก็เดิม สามล้อซิ่งนะ เวลาไปหับตานี่จะหันเป็นพิเศษหันเจื้อหนึ่ง